โอเค เช้านี้ขอตั้งชื่อเรื่องว่า ความเหนื่อยล้าที่ท้าทาย ประมาณนี้นะครับ ถ้าพูดถึงความเหนื่อยเนี่ย ส่วนใหญ่บางคนอาจจะไปนึกถึงความยากลำบาก ความแร้นแค้น ความอะไรอย่างเดียวนะครับ แต่ที่บอกว่าความเหนื่อยล้าที่ท้าทายเนี่ย เพราะคิดในสมัยนี้อีกทีเนี่ย มันมีความเหนื่อยล้าบางอย่างนะครับ ที่คน ยอมเสียตังค์ไปทำ เจียดเวลาใช้เวลาเดินทางนู่นนี่นั่น เพื่อไปทำให้ตัวเองเหนื่อยล้า นะครับ แล้วมันก็ท้าทาย ยังไงครับ ยกตัวอย่าง อย่างเช่นการวิ่งมาราธอน อย่างที่ผมไปวิ่งมาอย่างเงี้ยครับ อันแรกคือความเหนื่อยล้านะครับ ถามว่ามันเหนื่อยไหม เหนื่อยครับ ล้าร่างกายอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่มันท้าทายยังไง ท้าทายในตอนที่เราเอาใจไปใส่ ว่า กติกามันจะเป็นยังไง อย่างเช่นอยากจะวิ่งให้ได้ระยะมากขึ้น อยากจะวิ่งให้ได้เวลาน้อยลง หรือไปลง แข่งขันนะครับ ใน virtual run อะไรต่างๆ มันก็เกิดความท้าทายอย่างที่ผ่านมาในหลายรายการ ตอนนี้ยังไม่ได้ลงเล่นใหม่นะครับ คนเล่นเป็นพัน เราอยู่ในอันดับที่ร้อยหรืออันดับที่ หลักสิบ มันก็เกิดความดีใจเกิดความท้าทาย อันนั้นไม่นับรวมมืออาชีพที่เขา ได้ที่ top ไฟว์ หรือ top สิบ นะครับ ก็เลยทำความเข้าใจได้ว่า เอ๊ะ บางอย่างการกีฬาหรือความเหนื่อยล้าเนี่ย มันมีเกม มันมีกติกาให้คนอยากฟันฝ่าไป อันนี้คือสิ่งที่เราพูดถึงความเหนื่อยล้า ไม่นับรวมที่จะต้องเดินทาง อย่างเช่น เอาวิ่งมาราธอนอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ อย่างเช่นคนเขาบอกว่าการวิ่งมาราธอนถ้าเข้าไปแล้วจะออกยาก เพราะเรามีความตั้งใจที่จะเก็บทุกสนามในโลกผมไม่แน่ใจนะ อาจจะมีประมาณ ถ้าข้อมูลผิดขออภัยไว้ด้วย ก็ถ้ามีผู้รู้ก็แจ้งมาอีกที หรือว่าผมอาจจะไปนึกได้จะไป search เองนะว่า ว่ามันจะอาจจะมีประมาณ เจ็ด หรือ แปด สนามทั่วโลกที่ญี่ปุ่นที่วอชิงตันที่นู่นที่นี่นะครับ ที่คนจะไปวิ่งเพื่อให้ได้เหรียญมา บางทีเขาไม่ได้เป็นอาชีพนะครับ บางทีเขาไม่ได้ตังค์ เขาแค่อยากเก็บความทรงจำ เก็บความรู้สึกไว้นะฮะ นั่นถามว่าเป็นความเหนื่อยล้าไหม ที่ต้องเก็บตังค์ตื่นนอนตอนเช้านั่งเครื่องบินเดินทางไป แล้วก็ไปวิ่ง อะไรก็คงเหนื่อยไม่เท่าตอนช่วงจังหวะวิ่งไปนะครับ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ บางทีจนมีคนถามว่าฉันมาทำอะไรที่นี่เลยทีเดียว อันนี้ก็เป็นแค่อันเดียวนะในการวิ่งมาราธอน แล้วอื่นๆอีกมากมายการเทคกิ้ง การนู่นนี่นั่น แม้จะขับรถขี่มอเตอร์ไซค์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะมีความเหนื่อยที่ท้าทายและก็สนุก เราก็เรายอมที่จะแลกกับเวลา กับศักยภาพกับทรัพย์สินหลายอย่างบางอย่างเยอะๆที่จะไปแลกกับความเหนื่อยล้าแต่ในมุมกลับกันผมอยากจะเอามาเทียบกับการทำงานนะครับบางทีเราเคยคิดไหมบางทีเราพูดเราเบื่อเราบ่นว่าโอ้โหเหนื่อยจังเลยต้องตื่นนอนตอนเช้าเพื่อออกไปนั่งรถแต่มีอีกหลายคนแต่อาจจะไม่ได้มากเท่านะฮะที่ตื่นนอนตอนเช้าอย่างผมเพื่อออกมาวิ่งออกมาเหนื่อย นะฮะตื่นนอนต้องไปรถติดต้องไปกว่าจะไปถึงที่ทำงานต้องเดินทางแล้วก็มีคนอีกมากมายที่ยอมที่จะเหนื่อยนะครับเดินทางอย่างที่บอกไปเพื่อไปอีกที่หนึ่งอีกขั้วโลกหนึ่งอีกซีกโลกหนึ่งเพื่อไปออกกำลังกาย หรือไปทำอะไรสักอย่างเพื่อสังคมไม่ได้เพื่อตัวเองอย่างเช่นเดินทางเพื่อ เก็บข้อมูลทำวิจัยเขียนหนังสือนู่นนี่นั่นนะครับหรือบางคนความเหนื่อยในระหว่างการทำงานนะอย่างก็ยอมรับจริงๆว่าบางทีมันเหนื่อยเช่นอย่างผมทำงานก่อสร้างลูกน้องทีมงานเนี่ยต้องเหนื่อยแบบในการที่จะแบบ ปีนนู่นปีนนี่ก่อสร้าง ก่ออิฐฉาบปูนขึ้นหลังคาแดดก็ร้อนและยิ่งบางช่วงที่แดดร้อนมากๆนะหรือบางช่วงที่ฝนตกต้องไปทำงานกับดินโคลนเนี่ยมันเหนื่อยมากถ้าคนไม่มีจิตใจที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยู่กับงานสนุกกับงานจริงๆก็ยอมรับว่ายอมรับได้ยากแล้วก็ลำบากจริงๆฉะนั้นแล้ววิธีหนึ่งที่อยากจะให้เราลองมาคิดดูว่าบางทีเนี่ยไอ้ความเหนื่อยของเราระหว่างทางระหว่างวันที่เราทำงาน เราจะปรับหัวยังไงปรับจูนความคิดยังไงให้เรามีความรู้สึกว่าเรา สนุกกับมันเหมือนเราไปออกกำลังกายจริงๆนะบางเหนื่อยบางอย่างเนี่ยผมคิดว่ามันไม่เท่ากับการไปวิ่งไปฟิตเนสด้วยซ้ำไปหรือไปยกของหนักที่บางคนทำงานทุกวันเนี่ยแล้วก็ ท้อล้าเนี่ย ยังไม่เท่ากับการไปยกเวทฉะนั้นแล้วถ้าเราสามารถที่จะปรับความคิดทำงานให้สนุกได้ผมคิดว่ามันอาจจะมันได้ยากนะแต่มันจะช่วยเรามากในความรู้สึกว่าเฮ้ยการที่เราทำงานเราเหนื่อยเรามีเหงื่อออกด้วยมีใช้กล้ามเนื้อเนี่ยนะครับเราก็คิดซะว่าเราไปฟิตเนสหรืออะไรก็แล้วแต่มันอาจจะช่วยเราได้บ้างในความรู้สึกเหนื่อยเมื่อยล้าแล้วก็เกิดความท้าทายได้นะครับสุดท้ายไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรอยู่นะฮะจะร้อนจะหนาวจะเหนื่อยจะเมื่อยเหงื่อจะออกนะครับก็ขอให้พยายามมีความสุขเหมือนกับที่อยากจะพูดบ่อยๆนะฮะขอให้มีความสุขกับสิ่งที่ทำนะครับ มันก็จะเชื่อว่าช่วยได้ผมก็เช่นเดียวกันบางอย่างก็ไม่ได้ชอบที่จะทำแต่เมื่อเราทำแล้วเรา คิดว่ามันเป็นหน้าที่มันเป็นระเบียบวินัยที่ต้องทำมันก็จะผ่านไปได้และเดี๋ยวมันก็ผ่านไปทั้งสุขทั้งทุกข์ขอให้สนุกไปกับมันด้วยกันนะครับ